ทะเลของเรา
ทะเลของเรา บทที่สี่ประโยชน์ของทะเล รัก ดูเจ้าปูตัวนั้นสิ มันกำลังติดถุงพลาสติกอยู่นะ
ที่เป็นแบบนี้เพราะมีคนทิ้งถุงพลาสติกไม่เป็นที่ทำให้เจ้าปูมองทางไม่เห็นเราไปช่วยเจ้าปูกันดีกว่า
ฮ่า ในที่สุดก็เอาถุงขยะออกได้สักที ฉันพยายามเอามันออกอยู่ตั้งนานแน่ขอบคุณเธอสองคนมากเลยนะ
เลรู้ไหม ถ้ามนุษย์เราไม่รู้จักรักษาทรัพยากรธรรมชาติจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเลยล่ะสิ่งมีชีวิตต่างๆจะได้รับความเดือดร้อน
งั้นเราควรช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางใช่ไหมรัก
ใช่เลยเลทรัพยากรต่างๆจะได้อยู่กับเราไปนานๆ
พูดถึงเรื่องทรัพยากรแล้ว รักพอจะรู้ไหม ว่าทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมีอะไรบ้างนะ
รู้สิ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะ ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็คือสิ่งที่มีอยู่หรือเกิดขึ้นตามธรรมชาติในบริเวณทะเลและชายฝั่งรวมถึงพรุชายฝั่ง พื้นที่ชุ่มน้ำชายฝั่งคลองคูแพรกหรืออิทธิพลของน้ำทะเลเข้าถึงเช่นป่าชายเลน ป่าชายหาด หาด ที่ชายทะเลเกาะ หญ้าทะเลปะการัง ดอนหอย พืชและสัตว์ทะเล หรือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อประโยชน์แก่ระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่ง เช่น ปะการังเทียมแนวลดแรงคลื่นและการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง ป่าชายเลน ในอดีตป่าชายเลนมีกระจายอยู่ทั่วไปตามแนวฝั่งทะเลแต่จากกระแสการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่ง ทำให้ป่าชายเลนถูกบุกรุกทำลายไปจำนวนมากคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ให้ระงับการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลนโดยเด็ดขาด แต่มติดังกล่าวยังไม่ชัดเจนในการปฏิบัติ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบการแก้ไขปัญหาการจัดการป่าชายเลนโดยไม่อนุญาตให้มีการทำสัมปทานทำไม้ป่าชายเลน ป่าไม้บนพื้นที่บกเป็นสังคมพืชหลากหลายชนิดที่กระจายอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลได้แก่ป่าดิบชื้นที่อยู่บนพื้นที่สูงหรือต้นน้ำป่าชายหาดที่พบตามแนวฝั่งทะเลและป่าบึงหรือป่าพรุที่อยู่ตามบึงน้ำและที่ลุ่มน้ำขังซึ่งมีเนื้อที่รวมกันในจังหวัดชายฝั่งทะเลประมาณ สิบสองจุดสามห้า ล้านไร่ในจำนวนนี้ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสามหก อยู่ในภาคใต้ที่เหลือเป็นภาคตะวันออกร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเก้า และภาคกลางร้อยละ สิบเจ็ดจุดสองสาม ปัญหาที่สำคัญคือการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและบุกรุกพื้นที่ป่าอย่างต่อเนื่อง ว้าวเก่งมากเลยเด็กๆแล้วแหล่งทรัพยากรชายฝั่งทะเลมีอะไรบ้างเอ่ย แหล่งหญ้าทะเลเป็นพืชน้ำที่เป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเลผลผลิตจากกระบวนการการสังเคราะห์แสงของหญ้าทะเลให้อาหารและออกซิเจนแก่สิ่งมีชีวิตในทะเลบริเวณที่มีหญ้าทะเลขึ้นอยู่จึงเป็นแหล่งอาหารเป็นที่วางไข่และหลบซ่อนศัตรูของสัตว์น้ำวัยอ่อนโดยเฉพาะสัตว์ทะเลหายากเช่น เต่าทะเล พยูน รวมทั้งยังช่วยชะลอคลื่นป้องกันการพังทลายของชายฝั่ง ช่วยกรองและปรับคุณภาพของน้ำให้ดีขึ้นปัญหาการเสื่อมโทรมของหญ้าทะเลเกิดได้ในการเสื่อมโทรมของพื้นที่ตามธรรมชาติและจากกิจกรรมการพัฒนาบริเวณชายฝั่งทะเล แหล่งปะการัง ทรัพยากรที่มีความหลากหลายบริเวณชายฝั่งทะเลเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นแหล่งโซ่อาหารของสัตว์ทะเล ปะการังเป็นสัตว์ที่มีโครงสร้างหินปูนห่อหุ้มตัวไว้ โดยพื้นที่ที่พบจะต้องเหมาะสมคือมีคุณภาพน้ำที่ดีใสระดับความเค็มและอุณหภูมิของน้ำทะเลที่เหมาะสมและด้วยความสวยงามของแนวปะการังจึงทำให้ปะการังเป็นที่ต้องการมาเยี่ยมชมเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญซึ่งมีผลกระทบต่อปะการังตามมาด้วยเช่นกันปัญหาสำคัญต่อปะการังคือการเปลี่ยนแปลงของกระบวนการธรรมชาติเช่นคลื่นลมรุนแรง การระบาดของดาวมงกุฎหนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวทำให้ปะการังตายไปจำนวนมากนอกจากนี้ยังเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ในการท่องเที่ยวการทำประมงและการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทั้งน้ำเสียตะกอนขยะและของเสียอื่นๆระบายลงสู่ทะเลมากขึ้น เก่งมากจ้ะเด็กๆ ขอบคุณค่ะคุณครู คุณครูคะ นอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว เราสามารถใช้ประโยชน์จากทะเลในด้านใดได้อีกบ้างเหรอคะคุณครู ได้มากมายเลยนะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง มนุษย์เราใช้ประโยชน์จากทะเลได้หลายด้านมากเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการประมง หาปลาเพื่อบริโภคและหาเลี้ยงชีพ ด้านการขนส่งและพาณิชย์นาวี ใช้ในการขนส่งสินค้าต่างๆข้ามประเทศ ด้านการท่องเที่ยวและนันทนาการทางทะเล เช่น การดำน้ำ การแล่นเรือและกีฬาทางทะเลต่างๆ ด้านพลังงาน เช่น ไฟฟ้าพลังงานน้ำทะเล ปิโตรเคมีจากทะเล ด้านอื่นๆ เช่น อุตสาหกรรมการต่อเรือและการซ่อมเรือ การผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล การทำนาเกลือ โอ้โห ทะเลมีประโยชน์กับมนุษย์เราเยอะแยะเลย ดังนั้นเราควรช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลไว้ ให้คงอยู่กับเราไปนานๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ ผมก็จะช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติครับ
เกร็ดความรู้เกี่ยวกับทะเลไทย เพื่อนๆรู้ไหมเอ่ยว่าพยูนกับแมนาทีต่างกันอย่างไรเอ่ย เดี๋ยววันนี้รักจะพาไปรู้จักกับเจ้าสัตว์น่ารักทั้งสองสายพันธุ์กันค่ะ พยูนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่อาศัยอยู่ในทะเล เชื่อว่าพยูนเคยอาศัยหากินอยู่บนบกและมีบรรพบุรุษที่ใกล้เคียงกับบรรพบุรุษของช้าง พยูนหรือปลาพยูนเป็นชื่อที่นิยมใช้ทั่วไปในประเทศไทย ส่วนชาวปักใต้นิยมเรียกพยูนว่าดูหยงหรือตูหยง ซึ่งมาจากภาษามาเลเซียที่ใช้เรียกพยูน แมนาทีพยูนหางกลมหรือวัวทะเลเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พวกมันแตกต่างจากพยูนในทะเลเขตอบอุ่น โดยหางของแมนาทีจะมีลักษณะแบนกลมคล้ายใบพาย ส่วนพยูนปลายหางจะแยกออกคล้ายหางของโลมา ความแตกต่างระหว่างพยูนกับแมนาที ทั้งพยูนและแมนาทีเป็นกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในน้ำและกินพืชเป็นอาหาร ความแตกต่างจะแบ่งอยู่สามส่วนคือ ส่วนหัว ลำตัว และหาง โดยปากของพยูนจะกลมคล้ายๆหมู ขณะที่แมนาทีจะยื่นออกมามากกว่า พยูนจะมีลำตัวค่อนข้างเรียว ส่วนแมนาทีจะมีรูปร่างออกทรงกลมคล้ายถัง แต่จุดที่ชัดสุดคือ หาง โดยหางของแมนาทีจะเป็นแผ่นแบบมนๆ ไม่มีแฉก ขณะที่พยูนนั้นจะแยกเป็นสองแฉก